ผมจะมาร้านลับ
ร้านลับ
โดยในวันนี้นะครับผมกับจูบิเกลจะไปบุกร้าน Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันนั่นเองนะครับ
น่าเป็นกาแฟที่แบบอร่อยเกือบที่สุดในชีวิตผมที่ผมเคยกินเลยครับ
พร้อมกับเดินเที่ยวในเมืองชิบูยะนะครับแล้วก็ตามล่าหาร้านการ์ดลึกลับในชิบูย่าครับ
เหมือนเขาที่นี่จะมีร้านลับนะครับ
ร้านลับอีกเหรอ
ใช่
มันมีร้านลับกี่ร้านเนี่ย
ชื่อ ไม่รู้ที่นี่ร้านลับเยอะมาก
Vlog EP นี้จะสนุกแค่ไหนและเสียเงินเยอะแค่ไหนก็รอติดตามชม Vlog ญี่ปุ่น EP 2 ได้เลยครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็วันที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับที่เราไปอยู่ที่
ญี่ปุ่น
โตเกียวนะครับ
ญี่ปุ่น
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 ญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้เราเสร็จปุ๊บก็คือหนีกลับไปนอนเลยนั่นเองครับ
ผมสลบเลยอะแบบถึงเตียงปุ๊บหลับ
นั่นแหละครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวอะไรที่ไปเกี่ยวกับการ์ดกันบ้างมันจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างแล้วก็ไปขึ้นรถไฟกันก่อนเลยครับอย่างแรก
โดยจุด stop แรกที่เราจะไปในทริปนี้ครับก็คือสถานที่หนึ่งนะครับที่ผมอยากไปมากๆครับแน่ว่าผมก็ชวนจูไปครับแล้วก็ไป stop กันที่เมืองอย่างเมกุโระนั่นเองนะครับ
โอเคนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่เมกุโระนั่นเองนะครับก็ นั่งรถออกมาไกลหน่อยนะครับก็ถือว่าเจ็บไปหน่อยเหมือนกันนะครับ
ไกลมาก ไกลมาก
แน่นอนว่าเมื่อกี้ผมไปแวะร้านขายยามาครับเจอนี่โปเกเตอร์น่ารักมากเดี๋ยวก็กินแก้เบื่อไปก่อนนั่นเองนะครับ ร้านอาหารไทยครับ
กะเพรา1,100 เยนตีบ้านเราก็คือ200 กว่าบาท
200 กว่าบาท
แพง
mission เจออาหารไทยเว้ยเมื่อกี้ป้ายร้านมันเขียนว่าอาหารไทย and อาหารอินเดียเลยด้วย
เออมันน่าจะเป็นอาหารคนไทยแล้วมั้งไม่รู้อะ
ไปน้ำโฮเกเตอร์ ไม่แย่ไม่แย่ผลไม้รวม
หลังจากเดินกันไปได้ 15 นาทีเราก็มาถึงแล้วครับกับ Starbucks Reserve Roastery Tokyo ครับซึ่งเป็น Starbucks ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับและก็มาตั้งอยู่ที่เมกุโระนั่นเองนะครับผม
วันนี้เราก็มาถึง Starbucks นั่นเองนะครับ
แล้วกาแฟตรงนี้พิเศษยังไง
เห็นในรูป Google อ่ะมันบอกว่ามันมีโรงคั่วกาแฟของตัวเองแล้วก็เป็นหนึ่งใน Starbucks ที่ใหญ่มากๆที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
โคตรใหญ่อะ
แน่นอนว่าพอเข้าไปเนี่ยทำเอาผมว้าวมากๆเลยครับเพราะว่ามีทั้งเครื่องคั่วกาแฟสุดบิ๊กเบิ้มและแถมเบเกอรี่ก็น่ากินสุดๆครับแน่นอนข้างในร้านนี่ก็ใหญ่มากๆครับเรียกได้ว่าแบบ ค่อนข้างแตกต่าง Starbucks ที่ผมเคยมามากๆครับและเมนูนะครับก็สามารถสแกนผ่าน QR code แล้วก็มีระบบแปลภาษาด้วยครับถือว่าจ้าบมากๆเลยครับ แน่นอนว่าเมนูก็น่ากินสุดๆครับแล้วก็มีหลายเมนูซะเหลือเกินนั่นเองนะครับผม
บอกแล้วว่าโคตรเด็ด ตอนแรกเห็นภาพไม่นึกว่ามันจะมาใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ใหญ่เขาบอกก็ใหญ่ที่สุดในโลกปะ
เห็นเขา
เอ้ยตอนที่ทีมที่มึงบอกว่าไปหาข้อมูลมา
เคลมมาว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหมายถึงว่าแบบไอ้พวก roastery พวกเนี้ยก็คือเคลมว่าเป็นร้านกาแฟใหญ่สุดในโลกแล้วก็มาเปิดที่เมกุโระนะครับ
มันก็ใหญ่จริงๆเลย
อันนี้เขาก็ให้เครื่องสั่นมานะครับรอไปรับเครื่องดื่มนะครับก็เดี๋ยวผมไปเดินทัวร์ชั้นบนๆก่อนแล้วกันนะครับระหว่างนั้นคุณจูบิเกลรอเครื่องดื่มกับเฝ้าโต๊ะด้วยนะครับ
เออ ผมจะนั่งเนี่ย
โดย Starbucks ที่นี่จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันนั่นเองนะครับโหเรียกว่าแบบเยอะมากๆเลยครับก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราเดินรีวิวกันทีละชั้นก่อนเลยแล้วกันนะครับในว่าชั้น 1 ก็มีเบเกอรี่แบบบิ๊กเบิ้มด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้แวะนะครับก็พุ่งไปที่ชั้น 2 ต่อเลยครับในว่าชั้น2นะครับก็คือทีวาน่านั่นเองครับก็คือจะเน้นเป็นที่ชาเป็นหลักนั่นเองนะครับแล้วก็มีเบเกอรี่ต่างๆสำหรับผู้หญิงด้วย แล้วก็มีขายผงชาด้วยนั่นเองครับถือว่าจ้าบมากๆเลยครับไม่รอช้าครับเรารีบขึ้นไปชั้นต่อไปกันเลยครับแน่นอนว่าชั้นต่อไปก็ ถือว่าแบบสวยไม่แพ้กันครับเพราะว่าชั้นนี้ครับก็มีทั้งบาร์นะครับส่วนตัวด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็โชว์เครื่องคั่วกาแฟด้วยครับเรียกว่าแบบน่าตะลุยแวะทุกชั้นมากๆเลยครับและแน่นอนครับโซนสุดท้ายก็คือ โซนบาร์ค็อกเทลครับโคตรจ้าบมากๆเลยนั่นเองนะครับ
โอ้ ด้านนอกมี มุม outdoor ด้วยครับ โอ้โหเห็นวิวเมืองชัดเจน ไม่ให้สวยงามจริงๆครับนี่
แน่นอนครับว่าวิวของชั้น 4 ชั้น 5 เองก็สวยไม่แพ้กันครับ pan ไปนะครับก็จะเห็นวิวของเมืองโตเกียวที่สวยงามมากๆเลยครับเรียกว่าแบบคุ้มค่ามากๆนะครับที่มาแวะที่ Starbucks สาขานี้นั่นเองนะครับแน่ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกซะหน่อยแล้วกัน
Thank you. ありがとうございます。
Thank you. เอ้ยของคุณกินอะไรเนี่ย
Oat milk latte มั้ง
โอ้โห
ของคุณนะ
ผมเป็น แบบเย็นครับแบบเย็น
โอ้ยนั่นได้น่ากินป่ะแม่งมีฟองด้วย
เนี่ยเขาบอกว่าเมนูเนี้ยให้ซดอึกๆไปเลยครับซดเป็นเบียร์เมนูนี้ อร่อยมากครับน่าเป็นกาแฟที่แบบอร่อยเกือบที่สุดในชีวิตผมที่ผมเคยกินเลยครับคั่วดีมากๆอร่อยอร่อยมากๆอันนี้ผมจิกแบบร้อนมาจากจูบิเกลนะครับ ค่อนข้างเข้มนะครับแต่ก็ อารมณ์แบบอุ่นๆลงตัวลงตัวเลยครับเหมาะกับการกินกับอากาศญี่ปุ่นช่วงนี้ครับที่มัน เย็นๆหน่อยนะครับ
แม่งเย็นๆร้อน
หลังจากที่ผมกับจูบิเกลได้อิ่มเอมกับรสชาติกาแฟของ Starbucks นะครับ พวกเราก็ออกเดินทางหามื้อเที่ยงกินกันก่อนนั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าจูบิเกลก็สัมผัสได้ถึงความอร่อยของร้านพาสต้าร้านนี้ครับ แน่นอนว่าผมเองก็แวะไปกินนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเมนูที่ผมสั่งก็คือสปาเกตตี้นะครับเมนไทโกะแซลมอนครับที่อร่อยมากๆเลยนั่นเองนะครับ
โอ้คุณจูบิเกลครับ
ๆครับ
เรากลับมาที่สถานีรถไฟแล้วเราจะไปกันที่ชิบูย่า
บน ชิบูย่าเราจะไปไหนกันโปเกมอนเซ็นเตอร์
ใช่แต่เมื่อวานอ่ะผมเห็นในเฟซอ่ะคนมาชิบูย่าเยอะมากรถไฟเบียด
มา
ล้นออกมาเลย
กันทำไมวะ
Golden Week
อ๋อเหรอ
Golden Week คุณ
โอเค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 
นั่นแหละก็เดี๋ยวเรารอรถไฟกันครับแล้วมาดูที่ว่ามันจะเบียดอย่างที่เราเห็นในคลิปจริงหรือเปล่านะครับก็รอดูแล้วกัน โอเคครับเราก็มาถึงชิบูย่านั่นเองนะครับ
คนเยอะมากเลย
คนเยอะสมชื่อแหละครับชิบูย่าย่านช้อปปิ้งนะครับคนเยอะ
จุด stop ต่อมาที่เราแวะกันนะครับก็คือชิบูยะนั่นเองนะครับแน่นอนว่าก็คนเยอะสมชื่อเลยนั่นเองนะครับมากี่ครั้งคนก็เยอะนั่นเองครับแต่แน่นอนว่าเป้าหมายที่เรามาในรอบนี้ครับก็คือโปเกมอนเซ็นเตอร์สาขาชิบูยะนั่นเองนะครับผม
ห้างที่น่าเดินมากเลยเดินเอาไม่เหนื่อย
เอาจริงๆผมชอบอยู่นะห้างเนี้ยตรงที่มีเดิน outdoor ด้วย
เออ
ลมเย็นดี ถ้าที่ไทยไม่ไหวน่าจะร้อน
นี่ไงเจอแล้วแต่กูเจอ Nintendo อ่ะเพื่อน
เฮ้ยเจอ Nintendo เหรอนะ
เออ Nintendo โตเกียวเนี่ย
โอ้
และแน่นอนว่าก่อนที่เราไปถึงครับก็มาหยุดที่ Nintendo Store นะครับของชิบูย่านะครับแน่นอนว่าผมเองก็ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกครับแล้วก็เดินเข้าไปข้างในห้างเลยนั่นเองนะครับ
นี่ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับกับโปเกมอนเซ็นเตอร์ชิบูย่านะครับ ตรงเนี้ย จะเป็นโซนถ่ายรูปหมดเลยถ่ายได้
อ๋อ
นี่ไฮไลท์ก็จะเป็นเจ้ามิวทู
มิวทู อยู่ในหลอดแก้ว
โดนอัดอยู่นะครับ
แน่นอนครับว่าโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่นี่นะครับใหญ่มากๆครับทั้งมีโซนสำหรับ design lab นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากออกแบบเสื้อผ้าสกรีนเองนะครับลายโปเกมอนด้วยนั่นเองนะครับผม นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีสินค้าโปเกมอนมากมายครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตานะครับและรวมถึงกับ supply ของ Cardgame โปเกมอนต่างๆครับที่มีทั้งกล่องใส่การ์ด sleeve นะครับกล่องใส่ playmat และอื่นๆอย่างมากมายครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังมี supply ของเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเจ๋งมากๆเลย
นี่ box Generation นะครับแต่ของญี่ปุ่นจะเป็นแบบการันตีครับไม่มีสุ่มแบบบ้านเรานะครับโอ้โหเดี๋ยว
ไม้แขวนเสื้อเจียวดูด
เฮ้ย ไม้แขวนเสื้อจีโอดูด้วยนี่คุณจูปิเกล
ใช่เหรอวะ
Master Ball ผมจะปา Master Ball ใส่คุณ
ป้องกันไอ้
ทันเซนการ์ดเลย
เซ็งการ์ดไม่ทางทะลุได้
อัตราการจับ 100% เลยด้วย
ก็กู perfect guard มันกลับกูไม่ได้หรอก
เรียบร้อยครับซื้อมาเรียบร้อยแล้ว นี่คุณจูปิเกล นี่ คุณปิกาจู
คุณโดนไปเท่าไหร่เนี่ย
โดนไปตอนแรกจะโดนไปเกือบ12,000ครับแต่ว่า tax free เหลือ10,000ครับ
โอ้เออช่วยเยอะอยู่ช่วยไป300 บาท
เนี่ยครับคุณจูปิเกลตอนผมซื้ออ่ะเขาให้ผมซื้อซองด้วยครับคุณซื้อซองมาหรือเปล่าซองโปเกมอนเนี่ย
ครับ แน่นอนอย่างผมทำไมจะไม่จุ่มผมซื้อของ Snow Hazard เพราะว่ามันแพ็คที่ ไม่เคยเปิดแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เหตุผลง่ายมากไม่เคยเปิดบล็อกแพ็คนี้เอาของคุณนะ
ซองเทเลปากรครับเหตุผลที่ซื้อก็เพราะว่าซองนี้สามัญเยอะครับแล้วก็บล็อกอีวีไม่มีขายนะครับชุบ
ตัวอะไรเนี่ยเลดี้บาร์ เดดอน ตัวเฮีย
ยาดงยาดงยาดง กะละกะละแล้วก็ตำเป็ดนะครับเกลือเกลือเกลือ
แก้ว เออ ตัวอะไรอ่ะ
เทรนเนอร์
ไม่รู้จัก
ปลาชมพู
ปลาโง่วิงกรู แล้วก็ฟึบโอ้โหขาวอย่างงี้รู้เลยเกลือ ฟึบ อ่ะ อังซูมาริว เฮ้ย โอกันเลย สล็อต หมาโง่แล้วก็โอ้โหอย่างนี้ดันดันสเปซขาวล้วนจ้า
เกลือคู่ครับ
เกลือคู่ครับเอาไปล่อนเล่น เพลงโคตรดัง เดี๋ยวผมจะมาร้านลับ
ร้านลับ
ร้านลับ
รับสมชื่อครับชั้นบี
ประเด็นคือถ้าไม่คือมันมีแผนที่นะคือร้านแม่งแบบ เนี่ยจนเขาต้องมาชี้บอกร้านกูอยู่ตรงนี้นะแล้วร้านเนี่ยไอ้ร้านไอ้โทริกิเบอร์เกอร์อะแม่งปิดไปแล้ว
อ๋อ
ไอ้เขาต้องจิ้มอย่างเงี้ยถึงกูจะรู้อะ
ได้งั้นลองแวะไปดูครับ
ชั้น6
ชั้น6
ร้านลับย่านชิบูย่าแม่งลับจริงไอ้ลับจนกูเพิ่งเห็นเนี่ย
แน่นอนว่าเดินเข้าไปก็เจอสินค้าโลของ Vanguard มากมายเลยนั่นเองนะครับ และก็ร้านนี้ก็ขายโปเกมอนเยอะมากๆเลย แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ card fighter อย่างเราต้องซื้อก็คือ Vanguard นั่นเองนะครับ
อยู่ผม TeamDirected
ครับ
ง่ายๆเลยครับผมอยากเปิดหาดาว
อ๋อ
ไม่ออกไม่เป็นไร กล่องมัน resale นะครับเฮ้ยไอ้
เฮ้ย รอดรอดรอด
รอดบล็อกนี้รอดละอันนี้คือแบบมึงได้บล็อกหนึ่งละ <laughs> จบละที่เหลือจะเกลือยังไงก็ได้ละ ที่เหลือเป็นเขาเรียกว่า กำไรชีวิตเฟิบเฮ้ยอ๋อมีรีด้วยเหรอ
มีครับมีครับบอกนี้เลย
โอ้ยรีฟอยด้วยอ่ะเพิ่งรู้เนี่ย <laughs> เพิ่งรู้ตะกี้เลย อะไรวะอ๋อ
อ๋อ
มันชื่ออะไรนะโรเซ่ปะ
โรซ่าครับโรซ่า
โรซ่าปลากระป๋อง อะไรวะ
โอเวอร์กะลีโอเวอร์กะลี
มีด้วยเหรอ
ลีแต่ลีแค่อันนี้นะ
อ๋อเหรออ๋อผมจำได้เลยช่วงหนึ่งแม่งโอเวอร์ชมพูแม่ง30 บาท อะไรวะ
ซับแฮสนิก
อ๋อตุ๋ยนะ
ใช่
ไปให้สักคนแล้วกัน
อีกสองซองนะครับมา
ถ้าอันนี้ยังไม่ออกนี่ขายต่อนะซองละ300
มา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยรอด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 เลย
รอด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  รอดแล้วรอดแล้วอบดาวสองใบนะครับ
เราออก SR หนึ่งที่แรกหนึ่งอันนี้คือไม่มีอะไร
นี่
ฮะ
เฮ้
เนี่ย
ย สอง silver rare
สองซิลเวอร์แล
โอกาสหนึ่งในล้านครับบล็อกเทพ
เฮียแล้วบอกเออนี่บล็อกเทปจริงเห็นดูดิ
นี่บล็อกเทพบล็อกเทพสอง silver rare
เราออกแล้วคือมันแบบ
นี่อย่างนี้อบดาวสอง
โอ้โหบล็อกโกง
บล็อกโกงสองโลซ่าสองอบดาวนะครับ
ของดี800 บาท
800 บาท
กล่องเนี่ย800 บาท
ก่อนนี้800 บาท เอ้านี่คุณจะเดินพาผมไปร้านลับอีกที่เหรอครับเนี่ย
แต่อันนี้ไม่รับอันนี้คือมันบอกจงแจ้งเลยว่าเป็นร้านการ์ดอะ
ก็ถึงแม้ผมจะพูดว่าไม่อยากจะแวะร้านการ์ดเท่าไหร่ครับวันนี้แต่แน่นอนว่าเพื่อความสุขของเพื่อนครับพาแวะได้ครับแน่นอนก็พาเพื่อนผมไปของเกี่ยวกับการ์ดโปเกมอนจำนวนมากครับและแวะตะลุยตามหาร้านลับต่างๆครับและดูเหมือนว่าร้านนี้จะได้เงินคุณจูบิเกลไปอีกหนึ่งร้านนั่นเองนะครับ
ร้านลับไอจูสอยไปแล้วครับแมทนะครับ
ผมได้สิ่งที่ผมอยากได้มาก
คือ
แฟ้มน้องลิเลียครับ
โอ้โห
ย้อนแสงปะ
ไม่ย้อนไม่ย้อนไม่ย้อนเห็น
มันคือแฟ้มใส่การ์ดนี่แหละแต่ผม art มันสวยผมว่า art มันสวยดี
โอ้โห คือแบบเจอเขาขายแยกพอดี
เออ ใช่แต่ถ้าขายแบบอันแบบอันแบบสำเร็จรูปที่แบบไม่ได้แกะรู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
5,000 เยน
โอ้โหแพง
เหมือนเอา4,000 เยนไปสุ่มอ่ะ ซึ่งกูไม่ <laughs> กูอยากได้แค่นี้
ได้ครับ คุณจะไปไงวะคุณมันอยู่หน้าคอนโดไหมครับเนี่ย
ครับ เหมือนเขาที่นี่จะมีร้านลับนะครับ
ร้านลับอีกเหรอ
ใช่
ผมมีร้านลับกี่ร้านเนี่ย
ชื่อ ไม่รู้ที่นี่ร้านลับเยอะมาก
นี
นี่ร้าน่นี้เลย
โอ้โห
605
แหมเจ๋งมาก
ไปเราเข้าไปกันเลยดีกว่าตอนนี้เรามาร้านการ์ด นะครับที่แม่งชื่อว่า605นี่อะไร
คุณจูบิเกล เด็ดเด็ดหน้าสอยทุกอันนะครับเนี่ย
ไม่ครับ
พอละพอละ
กาชาพอ
คุณสอยเอา
สลีครับนี่ลายเซรีน่า
เฮ้ย
สวยสวย
ลายนี้ผมหาไม่ได้โปเกมอนเซ็นเตอร์เลยเนี่ย
สวยสวยสวยซื้อมาเพราะสวยนี่แหละโอเคไป
โอเคนะครับหลังจาก ตะลุยร้านลับครบแล้วนะครับเราก็จะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะครับ
นากาวะ เอาไปที่นากาวะ
ไปชินากาวะนะครับน้องบอสแนะนำมาครับแต่ตอนนี้น้องบอสสลบไปแล้ว
น้องบอสเขาเพิ่งมาไง
เดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกับน้องบอสอีกทีพรุ่งนี้นะครับมา
น้องบอส โอเคครับผม
แน่นอนครับว่าจุด stop ต่อไปที่เราจะแวะกันนะครับก็คือเมืองชินากาวะนั่นเองครับซึ่งน้องบอสบอกว่าเมืองนี้น่าเดินมากๆเลยแล้วว่าผมกับจูบิเกลก็ตัดสินใจที่จะออกเดินทางนั่งรถไฟไปที่ชินากาวะนะครับและพบกับความอึ้งต่างๆมากมายครับ
คุณจูบิเกลครับ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย
ชินากาวะครับ
ชินากาวะครับโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟชินากาวะนะครับ
มีน้องนิรนามบอกว่าชินากาวะคือเป็นจังหวัดแห่งธรรมชาติใช่ไหมครับแต่ผมยังไม่เห็นธรรมชาติเลยครับตอนนี้
ความรู้สึกตอนนี้เหมือนโดน scam ยังไงไม่รู้เลยรีบหาทางออกเลยว่ะ ไปครับได้สูดดมธรรมชาติ อากาศเย็นเจี๊ยบเลย
กำลังคิดอยู่ว่าธรรมชาติตรงไหนวะ
เฮ้ยอย่างบางทีธรรมชาติของน้องมอสอาจจะเป็นย่านที่ว่าแบบเหมือนเมืองน้อยๆก็ได้
เอาละครับ
แต่แค่ตรงนี้เราบังเอิญยังไม่ออกจากสถานีรถไฟเราเพิ่งได้ออกเฉย
เป็นการออกที่กว่าจะออกนี่คือนานมาก
ๆดูชิวๆดีโล่งๆนะ
เป็นเมืองแบบเมืองอะเมืองแบบเหมือนคนญี่ปุ่นอาศัยกันอะ
เออ
แบบไม่ใช่เป็นเมืองนักท่องเที่ยวอะ มันอารมณ์ประมาณนั้นมากกว่ามันไม่ใช่แบบเมืองนักท่องเที่ยวที่แบบไอ้เหี้ยมีแต่ต่างชาติอะ
ไอ้บอสอ่ะมันอยากจะพาพวกเรามาดูธรรมชาติของพนักงานออฟฟิศว่ะ
ไม่น่าจะได้หมาเฮียเพราะว่าอันนี้คือเราหลง
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้คือเราหลงอยู่กูก็นั่งคิดนะให้กูมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย ลมแรงวะ
แรง เลยก่อนคุณถ่ายแรงกว่านี้อีก แม่งตัวปิวเลยดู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 ป้ายดูป้าย ดูป้ายดิ
สู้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 
ที่นี่ชื่อสวนว่า ชีบาบาอุระ โจปาร์ค
ชิบาเวลาโจปะ
ไม่รู้นะสำเนียงถูกไหมอะแต่เป็นชื่อเนี้ย
บรรยากาศก็ โล่ง ชิวๆสบายๆมากเลยครับสำหรับ สวนที่นี่ครับก็ feel เหมือนสวนสาธารณะนั่นแหละครับ
มุโคนาทัม
ฮะอะไรครับ
นี่ครับโลโดเดนโดรนมุโคนาทัม ผัดเหี้ยเลย ไอ้สัตว์มึงเขียนภาษาอังกฤษแต่มึงไม่มึงเขียนแค่คำอ่าน
ไม่มันชื่อวิทยาศาสตร์เว้ย
หลังจากเดินฝ่าสวนไม่ได้สักพักหนึ่งครับก็รู้สึกตัวครับว่าเมืองนี้ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่ครับก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะเดินกลับไปที่สถานีรถไฟและกลับบ้านไปนอนที่โรงแรมครับเพราะเนื่องจากว่าผมกับจูปิเกลเนี่ยก็เมื่อยขามากๆเลยนั่นเองนะครับและเราก็หมดไปแล้วครับอีก1วันนะครับและก็พร้อมที่จะออกเดินทางสู่1วันก่อนแข่งเดวันกระใสนั่นเองนะครับ ตอนหน้านะครับพวกผมนะครับจะไปที่วัดอาซากุสะในยามฝนตกครับแล้วก็พาไปกินร้านกิวคัตสึเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับที่รอบนี้อร่อยจนคนต่อยกันเลยครับ
อร่อยจนคนต่อยกัน
เป็นไง เออไม่ต่อยกัน
และก็ออกเดินทางไปซื้อบล็อก festival นะครับที่โตเกียวบิ๊กไซต์นั่นเองครับที่แน่นอนว่าก็สุ่มกาชาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ
โคตรมันอะตั๋วยังกาชา
แน่นอนครับว่าคลิปต่อไปนะครับ Day 0ที่เราไปซื้อบล็อกกันจะมันแค่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมใน vlog ตอนต่อไปได้เลยนั่นเองนะครับผม